โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CewRiTo กับ Become a Legend เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด กันแล้วครับผม โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาแล้วก็ในสถานการณ์ที่แล้วใครยังไม่ดูใน อี พี ที่ สิบหก ก็ย้อนกลับไปดูได้เนาะที่ playlist นั่นเอง โอเค ส่วนอัปเดตตารางคะแนนกันสักเล็กน้อยนะครับ ก็อยู่อันดับที่ สิบสอง นะเมื่อกี้เห็นแวบๆฮะ ถือว่าผลงานของทีมก็อืมอยู่กลางๆนะสำหรับทีมอย่าง อัลเมเรียนะส่วนผลงานส่วนตัวก็ ยังยิงประตูไม่ได้แต่ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ย โอ้โห แบบเซอร์ไพรส์โคตรเลยนะ ก็อย่างที่บอกใครยังไม่ได้ไปดูก็ ย้อนกลับไปดูได้นะ โอเค ไปใน อี พี นี้ครับเจอกับเรอัลโซเซดัดนะ ก็จะเล่นแบบ หมดหน้ากระดานนี้เลยแล้วกันโอเค ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็เหมือนเดิมแหละเนาะใส่เสียงเพลงเข้าไปเหมือนเดิมแหละ หาเพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวโดนโดนเอา ไม่คลิปมันไม่มีเงียบด้วยแหละไม่รู้ว่ามีมีคนชอบอยู่ไหมก็โอเค อย่างน้อยคลิปมันไม่เงียบนะนะ อ่าโอเค เสียงผมก็อาจจะดูแบบ ไม่เต็มร้อยแล้วนะก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีเออเจ็บคอ เจ็บคอนิดหน่อยยังยังไม่หาย โอเค ไม่รู้เสียงเกมมันดังเกินไปเปล่าดังเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวเบาเสียงครับ โอเค อ้าว มาจังหวะนี้ฮะ โอก้าเปิดเอาออก เอ้ยอย่า อย่าเออโอเค อือหือเสียบอล แย่งกลับมาได้ครับ อัลเมเรีย เอา โอ้โหแม่งนิดเดียว แล้ว ยิงลูกนี้ไม่เข้าโอ้โห เอ้ย โอเค โอ้ฟาว แล้วกูก็ส่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ไล่แล้วครับ เดี๋ยวแม่งเหนื่อย โอเคหมดครึ่งแรกฮะศูนย์ศูนย์อยู่ โอเค ชื่อแม่งก็ไม่ขึ้นแล้วแม่งมีใคร แม่งก็ก็น่าพากได้อยู่อยู่หรอก แต่พากมั่วซั่วเนี่ย อ้าวโอเคนึกว่าจะส่งให้กูอีก ตรงนี้สวย เอาโอ้โหไม่สวย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โห ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผ่านไปเจ็ดสิบนาทีเข้าไปแล้ว อ้าวแล้วเสียบอลนะมาจังหวะนี้ โอ้โหแม่ง อ้าว เสียบอลกันอย่างนี้เนี่ยนะ <coughs> โอ้ย ขออภัยด้วยฮะ เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ส่งให้เบาเกิน โอเคนะต่อไปเจอกับลาโยฮะ แต่เราไม่มีชื่อก็กดข้ามไปเลย กดข้ามไปเลย ไม่ใช่แม่งชนะนะมึง ไอ้เหี้ยไม่มีกูเนี่ย สรุปว่า โอ้โห ชนะสามต่อหนึ่งเว้ย โอเคนะต่อไปครับ เจอกับมาลาก้าก็ตัดเข้าเกมเลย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 แล้วกัน โอเค เริ่มการแข่งขันฮะ มาลาก้ามาในชุดสีฟ้าขาวนะ ส่วนทางฝั่งเอามาเรียมาในชุดสี สี เออ สีดำกับทองอ่อน น้ำตาลอ่อน น้ำตาลอ่อนแล้วกัน เปิดนั่นเกินไป ตรงกับพื้นหลัง นั่นแหละสวย เอ้ย โอ้โห แม่ง นึกว่าจะส่งพลาด เสียงมันเบาเกินไปแบบว่าเสียงพูด โอ้โห แม่ง ส่งช้าไปหน่อย โอ้ย เหี้ย ตัวถลำ โอ้ย ส่งพลาดอีกลูกนี้ เอา พลาดอีกฮะลูกนี้ แต่ยัง ได้อยู่ แล้วกูไปเสียบอลอีกแล้ว ไม่ต้องตามเลยว่ะ โอ้โห ยาซันตาครูซ เออ อือหือ ยังได้บอลอยู่มาแล้วกันแล้วยิงลูกนี้เลยซันตาครูซ เอาไอ้ผู้รักษาประตูมันทำบอล <laughs> แม่งรับบอลออก เป็นลูกเตะมุมของมาก้าแล้วมุงไม่มีใครฮะ ลูกนี้ มอราเลสฮะ ยังได้บอลอยู่แล้วเปิดลูกนี้ โดนกัดลงมาก่อน แต่ยังไม่พ้นอันตรายฮะ โอเค <laughs> เอา โอ้ โอ้ ครึ่งแรกผมทำอะไรไม่ได้เลยวะ โอเค ครึ่งหลังก็ โอเค มามามา เอา ไม่เกี่ยวกูนะเนี่ย โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่เห็นเพื่อนไง อ๋อ ส่งทะลุช่องมา ไม่ล้ำหน้า โอ้โห อ้าว กูก็เสียบอลอีก เฮ้ย เฮ้ย ยา ยาสตาคูด โอ้โห แม่งเอ้ย เกือบไปแล้ว เราเปิดลูกนี้โดนสกัดออกมา โอ้โห เสมออีกแล้ว โอเคครับ และต่อไปเจอกับแอตมาดริดนะ โอ้โห ตัดเข้าเกมเลยแล้วกัน แม่งลงตัวจริงแล้วกู เออ เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงแล้วกัน จากบอลมาเป็นผู้เล่น โอเค ทางนี้ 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 สวย โอ้โห ทางนี้ โอ้ย ช้า แย่งได้ไหม แย่ง โอ้โห แย่งไม่ได้ครับ เป็นบอลของโกเก้ แต่แย่งกลับมาได้อยู่ โอ้ มึงส่งอะไรอย่างงี้วะ บอลฟ้านะ ของแอตมาดริด โยนบอลแต่โดนกันมาได้ฮะ เกโยนมาจังหวะนี้ โอ้เกือบส่งช้า สวย คิวบิโต คิวบิโต โยนมาจังหวะนี้แล้ว มีใครไหม โอ้โห ได้หม่งด้วย อ่า โอเค อ้าว ได้บอลฮะ แย่ง แย่ง แย่งมาได้ อ้าว ตรง ดอกโมงลูกนี้ไม่เข้า โอ้โห นัดกันมาแล้วฮะ ไม่ได้นัดหรอก โอ้โห มืออากาศโหม่งลูกนี้ครับ เป็นกุตัวฮะ โอ้โห super save ฮะลูกนี้ มงลูกนี้ไม่เข้าเซฟอีกครั้งหนึ่งกูตัว ผมคิวที่ตัวฮะมงลูกนี้อ๋อไอ้ที่ทำมงโชนเสาออก นึกว่ากูตัว มึงเซฟอีก อ่ะโอเค อ้าวเรียบร้อยฮะเอามีเดียได้ฟาว ผมมีโอกาสจ่อๆตั้งสามครั้งแล้วนะ ยิงลูกนี้โอ้โห เฉียดนิดเดียวฮะ โอ้โหนิดเดียวฮะแค่นั้นเอง อ่า โอเค โอ้โหยิงหน้าผิดหวัง หมดครึ่งแรกฮะคุณผู้ชม อีกแล้ว เออทุกคนครับตอนนี้เออแบบมีโอกาสชนะนะแต่ เหมือนผมจะใช้โอกาสยิงทิ้งยิงขว้างไงไม่รู้ จริงๆนะ โอ้ยเยี่ยมไม่ส่งให้กูเหรอ โอ้เนี่ยดีแล้วอย่าส่งให้กูเลยกูได้บอลได้ไปทำออก เออตอนนี้ผมก็พยายามแบบหาช่องหาช่องอยู่นะ โอเคสวย โอ้โหเฮีย สวยตรงไหนวะไม่สวยเลยว่ะ โอเค ส่งกลับข้างหลังได้กลับข้างหลังได้ โอ้ โยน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  โอ้โห เอา แล้ว จิ้มลูกนี้ โอ้โห หมดแรงฮะหมดแรงแล้วผม รถยิงไกลลูกนี้ไม่เข้าฮะโดนเปลี่ยนตัวออกแน่นอนลูกนี้ โอเคเดี๋ยวตัดไปเกมต่อไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับนัดสุดท้ายครับของคลิปนี้เจอกับเรอัลเบติสนะไอ้เหี้ยชายผู้เสมอ ตลอดทั้งปีทั้งชาติเลย แม่ง <laughs> โอเคนัดนี้หวังว่าผมจะยิงได้นะเดี๋ยว ไม่ยิงไม่ได้นะทุกคน โอ้โหยิงไม่ได้เลยลงหกหกนัดแล้วไอ้เหี้ย เออหรือผมต้องแบบไปเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเป็นเวลาเพิ่มเพิ่มเติมหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ แต่ผมรู้สึกว่าแม่ง ผมใช้เวลาแบบสิ้นเปลืองมากเลยอ่ะจริงๆนะ โอเค โยนมา เอาไอ้เหี้ยหมุนกับหลังทำไมโอ้ ไอ้เหี้ยใครสั่งใครสั่งใครสอนให้มึงหมุนกลับหลัง <laughs> โอ้ตาย แล้ว จริงลูกนี้ไม่เข้า เฮ้ย โอเค เอา ส่งมา เอออย่างนั้นก็ขอจบสวยๆก่อนปิดคลิปหน่อยดี นั่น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 เอ๊ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูไปเสียบอลโง่ๆไอ้เหี้ย ทำไมวะ มี มีตัวไม้ ลูก ยิงลูกนี้โอ้โห มันเฉียดตลอดเลยอะครับทุกคน ดูดิ ผมไม่รู้ว่าวิธีปั่นโค้งมันทำไงนะก็ใครรู้ก็ช่วยเม้นมาบอกหน่อยกันนะว่าเออปั่นโค้งทำไง หรือมันจะยิงยิงเองไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้นะ เท่าที่ผมเล่นเล่นมาตลอดหลาย อี พี แม่ง ผมลองลอง ลองยิงมุมมุมนี้ตลอดเลยมันก็ไม่ค่อยโค้งนะ โอเค เอ้า มีสิทธิ์โดนเปลี่ยนตัวสูงแน่นอน เพราะตัวผมเหนื่อยแล้ว โอเค มึงยิงไปเถอะ โอเค เอา สวย แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยหนึ่งต่อศูนย์นะ ไม่ใช่ฝีมือกู มีมีส่วนเกี่ยวข้องเลยนำนะฮะ โอ้โห แคมเบลฮะ ไม่ใช่โซแคมเบลฮะ แคมเบลไหนก็ไม่รู้ฮะ หนึ่งศูนย์ โอ้ ทะลุช่องมาสวยมากเลย แล้วยิงลูกนี้ โอ้โห ไม่มีส่วนร่วมเลยกู เอ้ย เกือบโดน เออ กัดออกนี่ว่า โอ้ ไม่มีส่วนร่วมเลยครับตอนนี้ เอ้ย จ่าเนย โอ้โห แม่งต้องวิ่ง วิ่งไล่แล้วอ่ะ วิ่งไล่ไม่ได้ แม่งสตามิน่าหมดแล้วอ่ะทุกคน โอ้โห เกือบโดนอีกลูกนี้ อ้าว เสียบอลอีกฮะลูกนี้ อ้าว โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไม่มีส่วนร่วมเลย ทุกคน โอ้ ทำไงวะเนี่ย ตามิน่าไม่ก็หมด โอเค อ้าว โอ้ แม่งจบลงด้วยชัยชนะฮะ แต่ผมไม่มีส่วนร่วมเลยอะฮะ โอเค โอเคครับผมก็เดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะมาเล่นหน้านี้แล้วกันเนาะ ในเดือนตุลาคมนะ เจอกับเซลตาบิโก้นะ กราดานะ เอลเช่ บิยาริวนะ แล้วก็แอตเลติบิลเบานะฮะ โอเคครับก่อนก่อนจบเกมนี้ก็มาอัปเดตตารางคะแนนกันสักเล็กน้อยนะครับผม ตารางตอนนี้บาร์ซ่าครับรั้งเป็นจ่าฝูงครับ มีอยู่ ยี่สิบ คะแนน เอ๊ะ สิบสอง คะแนนดิ มา ยี่สิบ คะแนนอะไรอ่ะ เอ๊ะ เออ มี ยี่สิบ คะแนนถูกแล้ว อันดับสองครับเป็นเรอัลมาดริดครับ มีอยู่ สิบแปด คะแนน และตามด้วยบาเลนเซีย มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนนฮะ ส่วนอันดับ ส่วนอัลเมเรียครับอยู่อันดับเก้าครับ ชนะสาม เสมอสี่ แล้วก็แพ้ไปหนึ่งฮะ โอ้โห เป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ย เออ น้อย น้อย น้อยสุดแล้ว ไอ้เหี้ย ไปลีกอื่นซะแล้ว ส่วนอันดับท้าย ท้ายตารางครับ เป็น ราโยบาเยกาโน่ครับ มีอยู่ สี่ คะแนนนะ เท่ากับเซตาบิโก้นะ มีอยู่ สี่ คะแนนเช่นเดียวกัน แล้วก็เอสปันยอลนะ มีอยู่ ห้า คะแนนครับผม โอเคครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยกันครับ ก็ขออภัยด้วยจริงครับ สำหรับในคลิปนี้เสียงมันก็เออยังไม่เต็มร้อยก็ป่วยอยู่ เดี๋ยวกลัวไม่มีคลิปลงมากกว่า โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ